พยากรณ์อากาศวันนี้วันพุธที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งว่าประเทศไทยจะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศจะมีอากาศหนาว ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสาน เราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศ รวมทั้งไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ส่วนไหนของประเทศ ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันพุธที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ จากลักษณะอากาศเมื่อวานนี้นะครับ ประเทศไทยจะมีอากาศหนาวเย็นลงในหลายๆพื้นที่ โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ทั้งยอดภูและยอดดอย จะมีอากาศหนาวเย็นเป็นพิเศษนะครับ เหมาะกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในช่วงนี้ แล้วก็จะมีฝนตกบ้างนะครับ เป็นบางพื้นที่ แต่ว่าปริมาณฝนจะไม่มากนะครับ แต่ว่าฝนจะตกมากทางภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างก็มีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ระวังอันตรายที่มากับฝนไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ลักษณะอากาศของประเทศไทยจะเป็นยังไง เรามาดูกันในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ มาเริ่มที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นและอุณหภูมิลดลงไปอีกนะครับ โดยจะมีฝนในบางแห่งทางภาคเหนือนะครับ ก็ขอให้ประชาชนประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพอันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เรายังต้องจับตาดูพายุโซนร้อนโคนีซึ่งเป็นพายุระดับสามนะครับ ตอนนี้อยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งจะมีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็จะอ่อนกำลังลงตามระดับแล้วเราต้องจับตาดูนะครับ ว่าตั้งแต่วันที่ ห้า เป็นต้นไปจะมีส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับ น่าจะส่งผลกระทบทางภาคอีสานเป็นอันดับแรกนะครับ จากลักษณะอากาศมาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้กันนะครับ จากแผนที่บริเวณที่มีฝนตกหนัก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสีเหลืองนะครับ กระจายตัวอยู่ในภาคใต้ตอนล่างบางจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวนะครับ ก็จะลดน้อยลงจากเมื่อวานนะครับ ซึ่งเมื่อวานจะเป็นภาคใต้ตอนล่างทุกจังหวัดนะครับ ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายที่มากับฝนและน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ จากพื้นที่เสี่ยงภัยมาดูพยากรณ์อากาศแบบรายภาคในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เริ่มที่ภาคเหนือนะครับ จะมีอากาศเย็นกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ และอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตาก ยอดดอยมีอากาศหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของภาคเหนือวัดได้ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วพัดอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคอีสานนะครับ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของภาคอีสาน สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาต่อกันที่ภาคกลาง มีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงภาคตะวันออก จะมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงใต้กันไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ข้ามฝั่งกันมาต่อที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ปิดท้ายพยากรณ์อากาศที่กรุงเทพและปริมณฑลกันเช่นเคยนะครับ มีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยจะมีอากาศที่เย็นลงนะครับ เน้นไปทางตอนบนของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ จะมีอากาศที่หนาวเย็นลงมากเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะทางยอดภูและยอดดอยนะครับ ก็มีอากาศที่หนาวเย็นนะครับ เหมาะแก่การท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจในช่วงนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะไปเที่ยวก็สามารถชื่นชมบรรยากาศได้นะครับ นอกจากนี้แล้วบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกนะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับ เน้นไปทางภาคใต้ตอนล่างบางจังหวัดที่ยังมีฝนที่ตกหนักอยู่นะครับ ก็ขอให้ระวังอันตรายที่มากับฝน ชาวเดินเรือก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ นอกจากนี้แล้วเราจะต้องจับตาดูพายุโคนีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ ที่คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ก็ขอให้จับตาดูพายุลูกนี้ว่าจะทำให้ในหลาย ๆ พื้นที่มีฝนตก แล้วก็น้ำท่วมซ้ำรอยอีกหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ระวังสุขภาพไว้ในช่วงนี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ